สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่องมานีชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ แหวนเป็นเครื่องประดับที่หลายๆท่านชื่นชอบ เพราะสวมใส่ได้ง่าย แถมยังช่วยให้การแต่งตัวเด่นขึ้นได้ แม้ว่าชุดที่ใส่วันนั้นจะเรียบๆก็ตาม แต่นอกจากเรื่องของแฟชั่นแล้ว เจ้าแหวนวงเล็กๆนี้ยังช่วยเสริมดวงให้กับเราได้อีกด้วย และยิ่งสวมแหวนถูกนิ้วตามวันเกิด จะยิ่งช่วยเสริมดวงชะตาให้เจริญก้าวหน้าวาสนาเพิ่มพูน เริ่มกันที่การสวมแหวนสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นผู้นำ มีแต่ข้อเสียคือหัวร้อนหรือใจร้อน หากคุณต้องการเสริมดวงด้วยการสวมแหวน ควรเลือกสวมแหวนที่มีความเกลี้ยงเกลาจะดีที่สุด อย่างเช่น แหวนทองคำ แหวนหยก โดยควรนำไปสวมที่นิ้ว เมื่อต้องการเสริมดวงในเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ สวมนิ้วกลาง มือข้างซ้าย ช่วยเสริมโชคในด้านความรัก เสริมสเน่ห์ ดึงดูดคนให้เข้ามาหามากขึ้น แถมยังช่วยในเรื่องของการปลดหนี้ และเสริมให้ชีวิตรุ่งเรืองอีกด้วย สวมนิ้วกลาง มือข้างขวา เสริมความมั่นคงให้กับชีวิต เสริมการงานให้โดดเด่น เรียกทรัพย์ เพิ่มโชคลาภ อำนาจและบารมี สำหรับข้อห้ามในการสวมแหวนของคนที่เกิดวันอาทิตย์ คือห้ามสวมแหวนหลายๆวงในนิ้วเดียวกัน เพราะจะส่งผลเสียทางด้านความรัก การสวมแหวนของคนที่เกิดวันจันทร์ วันจันทร์เป็นแหล่งรวมของคนที่ช่างคิด ช่างพูด มีความคิดสร้างสรรค์สูง และยังเป็นคนอ่อนโยนอีกด้วย แหวนที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ จะต้องมีลักษณะเพรียวบาง น้ำหนักไม่มาก หัวแหวนไม่ใหญ่ ถ้ายิ่งประดับด้วยบุษราคัม เพชรสีเหลือง หรือไข่มุกจะดีมากๆ โดยคนเกิดวันจันทร์ สามารถเลือกสวมแหวน ใส่แหวนได้ดังต่อไปนี้ สวมนิ้วนางมือข้างซ้าย ใครที่เลือกสวมแหวนนิ้วนางข้างซ้าย จะช่วยเสริมเสน่ห์ เสริมดวงด้านความรักให้กับตัวคุณ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เหมาะมากๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เพราะคุณเป็นคนที่ช่างคิด ช่างพูดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สวมนิ้วชี้มือข้างขวา ใครที่เลือกสวมแหวนนิ้วนี้ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า เพิ่มโชคลาภ มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ สวมนิ้วนางมือข้างขวา ถ้าได้สวมนิ้วนางข้างขวา ก็จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองได้เช่นกัน และยังช่วยในเรื่องของการปลดภาระหนี้สินอีกด้วย การสวมแหวนของคนที่เกิดวันอังคาร พื้นดวงของคนเกิดวันอังคารนั้น จะเป็นคนโผงผาง ตรงๆ แรงๆ เรียกได้ว่า ใครที่เข้ามาทำให้ไม่พอใจ ก็พร้อมจะใส่เดี่ยวได้ตลอดเวลา ซึ่งแหวนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนี้ จะต้องมีลักษณะเด่น คือหัวของแหวนที่ใหญ่ และต้องไม่เป็นแหวนที่แตกหักได้ง่าย ยิ่งถ้าประดับด้วยอัญมณีก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก โดยคนเกิดวันอังคารสามารถเลือกสวมแหวนได้ดังต่อไปนี้ นิ้วก้อยมือข้างขวา หากคุณสวมแหวนที่นิ้วก้อยมือข้างขวา นั่นหมายความว่า คุณต้องการเสริมดวงด้านการงาน ความมั่นคง โชคลาภ และเรื่องของความรักเล็กน้อย สวมนิ้วก้อยมือข้างซ้าย สำหรับใครที่เลือกสวมนิ้วก้อยมือข้างซ้าย จะช่วยเสริมในเรื่องของความรัก เรื่องเงินให้ไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ช่วยปลดหนี้ และทำให้มีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู การสวมแหวนของคนที่เกิดวันพุธ แต่เดิมแล้วคนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนที่ใจกว้าง ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ขยันขันแข็ง และคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเป็นดาวเด่นในที่ทำงาน หรือเป็นที่รักของคนรอบข้าง แหวนที่เหมาะกับคนวันนี้ จะต้องมีลักษณะพอดีกับนิ้ว ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป และต้องเป็นวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่น ไม้ หิน และหยก ซึ่งสามารถสวมใส่เข้ากับนิ้วได้ดังนี้ สวมนิ้วกลางมือข้างซ้าย เพียงคุณสวมแหวนไว้ที่นิ้วกลางมือข้างซ้าย ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการงาน ดึงดูดเงิน เรียกทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สวมนิ้วชี้ มือข้างขวา ใครที่ใส่แหวนนิ้วนี้ จะช่วยเสริมด้านความรัก ดึงดูดรักดีๆ เข้ามาหาตัวคุณ สวมนิ้วกลาง มือข้างขวา หากคุณเลือกสวมแหวนนิ้วนี้ จะช่วยให้เก็บเงินอยู่ หมดหนี้ หมดสิน การสวมแหวนของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนที่ฉลาด ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ภายนอกดูแข็งๆ แต่ภายในเป็นคนที่อ่อนโยนสุดๆ สำหรับแหวนที่เหมาะกับคุณ จะต้องมีลักษณะที่มีขนาดใหญ่และหนา ทำจากทอง ทองคำขาว หรือเป็นสีทอง ยิ่งถ้าได้หัวแหวนที่ประดับด้วยโกเมนสีส้ม หรือแซฟไฟร์สีส้มจะยิ่งดีขึ้นไปอีก ซึ่งคุณควรเลือกสวมใส่แหวนตามนิ้วดังต่อไปนี้ นิ้วกลาง มือข้างซ้าย ใครที่มีหนี้สิน จะต้องสวมแหวนนิ้วนี้ แล้วจะช่วยเสริมดวงในเรื่องนี้ ช่วยให้เก็บเงินอยู่ ปลดหนี้ในเร็ววัน สวมนิ้วกลาง มือข้างขวา หากคุณต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ต้องเลือกสวมนิ้วนี้เลย โดยจะช่วยให้การงานเกิดความมั่นคง ดึงดูดโชคลาภ และยังช่วยให้มีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์อีกด้วย สวมนิ้วนาง มือข้างขวา หากใครที่กำลังมองหาความรัก ต้องสวมแหวนนิ้วนี้ การสวมแหวนของคนที่เกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนรักสวยรักงาม ช่างคิด ช่างเขียน จินตนาการสูง แต่มีจิตใจที่อ่อนไหว และยังเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอีกด้วย โดยแหวนที่เหมาะกับคนเกิดวันนี้ จะต้องมีลักษณะลวดลายเป็นคลื่น หรือรอยหยัก ทำจากหิน ทองคำ หรือเงิน ยิ่งถ้าประกอบด้วยอัญมณีตามวันเกิดก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก เช่น เพทายสีฟ้า ไพลิน โดยคนที่เกิดวันศุกร์สามารถเลือกสวมใส่แหวนบนนิ้วได้ดังนี้ นิ้วชี้ มือข้างซ้าย หากคุณเลือกสวมแหวนนิ้วนี้ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของด้านการงาน การเงิน ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้น นิ้วกลาง มือข้างซ้าย ด้านความรักจะต้องนิ้วนี้เลย เมื่อสวมแล้วจะช่วยดึงดูดคนรักดีๆ หรือรักแท้ให้เข้ามาหาคุณง่ายขึ้น นิ้วกลาง มือข้างขวา ด้านความรักอีกเช่นกัน แต่จะเป็นการเสริมให้ความรักมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และพบเจอกับรักที่ดี นิ้วนาง มือข้างขวา หากจะเสริมด้านการเงินจะต้องนิ้วนี้ เมื่อสวมแหวนที่นิ้วนี้ จะช่วยอุดรอยรั่วทางการเงิน เก็บเงินอยู่ช่วยปลดหนี้ สำหรับข้อห้ามในการสวมแหวนของผู้ที่เกิดวันศุกร์ ห้ามสวมแหวนหลายๆวงในนิ้วเดียวกัน เพราะจะส่งผลทำให้ชีวิตวุ่นวาย และเกิดรักสามเศร้าได้ การสวมแหวนของคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์ จะเป็นคนที่มีความอดทน อดกลั้นสูง หนักแน่นและมั่นคง ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ แต่จะเป็นคนหัวรั้นและโมโหร้าย โดยแหวนที่เหมาะกับคนเกิดวันเสาร์ จะต้องมีขนาดใหญ่สีม่วง หรือประดับด้วยอัญมณีสีม่วงจะดีที่สุด โดยสามารถเลือกสวมแหวนลงบนนิ้วได้ดังนี้ นิ้วกลาง มือข้างซ้าย หากคุณเลือกสวมแหวนที่นิ้วนี้ จะช่วยเสริมในเรื่องของการงาน การเงิน และโชคลาภให้ไหลมาสู่ตัวคุณ นิ้วก้อย มือข้างซ้าย สำหรับคนที่ต้องเสริมด้านความรักให้มั่นคงราบรื่น ดึงดูดรักแท้เข้ามา นิ้วนาง มือข้างขวา หากสวมแหวนนิ้วนี้ จะช่วยอุดรอยรั่วของเงิน ช่วยปลดหนี้ที่มีอยู่ได้ง่ายขึ้น นิ้วก้อย มือข้างขวา สวมแหวนที่นิ้วนี้ จะช่วยเสริมเสน่ห์ให้กับคุณ มีคนรัก คนเมตตา ท่านผู้ฟังคะ ถึงแม้เรื่องของแหวนเสริมดวง จะเป็นเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ต่างๆ มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ แต่ถ้าหากเราเชื่อว่าการใส่แหวนตามวันเกิด จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ก็จะทำให้จิตใจของเรามีพลังที่จะผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เพียรพยายาม จนสามารถประสบความสำเร็จได้ดังหวัง ด้วยทั้งจากพลังของแหวนและพลังของความตั้งใจของตัวเราเอง อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อเป็นธรรมทานให้แก่ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่องมานีชาแนลหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอความสุข ความเจริญจงมีแก่ทุกท่านเทอญ สาธุ